เป็นงัวสาวท้องแรกครับพี่น้องครับท้องกับเจ้าลิโก้ที่เขา5 เดือนแล้วนะครับตัวแรกบ่าวนัทเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้75,000ครับ
เป็นงัวสาวท้องแรกครับท้องกับ KF68 ครับสีเขา9 เดือนแล้วตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไป65,000ครับ
65,000ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งงัวงามกับบ่าวนัทครับพี่น้องนะครับบ่าวนัทมีงัว สาวท้องแรกมาฝากพี่น้องทั้งหมด2ตัวเนาะบ่าวนัทเนาะนะครับมาจากบ้านนาแตตำบลนาแตอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับ
มีงัวทองมาฝากพี่น้อง2ตัวครับพี่น้องสาวท้องแรกทั้ง2ตัวนะครับพี่น้องแต่ว่าทายถ้ำอยู่อาณาบ้านพี่จ่านะครับเด้ออยู่บ้านสากรนิคมครับตำบลหน้าวา อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยากเบิ่งงัวตัวจริงกะ ไปเบิ่งได้อยู่บ้านนาแตครับพี่น้องนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับประกันทองทั้ง2ตัวนะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
นะครับบรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องนะครับมีงัวสาวท้องแรกมาฝากพี่น้อง2ตัวนะครับพี่น้องอ้วนทั้ง2ตัว นะครับตัวนี้ท้องที่เขา9 เดือนนะครับตัวนี้ท้อง ที่เขา5 เดือนเอาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับเอาตัวแรกก่อนเนาะตัวงามๆก่อนสีแดงนี่
ครับ
นะครับท้ายสูงในบ่าวนัท
140ครับ
140บวกลบนะครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดราคาไป75,000ครับ
75,000นะครับเด้อเพิ่นสีเพิ่นใดพี่น้องนะครับเอาพี่จ้าสิแยกให้เบิ่งบัดนี้ปลายางมาลูก นี่ครับ 75,000หัวตัวแรกนะครับ หัวสาวทองแรกนะครับเนาะ
ครับ
นะครับทองกับเจ้านี่ครับพี่น้อง ทองกับเจ้าลิโก้นะครับ ทองกับเจ้าลิโก้ พอพันนี้นะครับ วันที่ผสม เดี๋ยวสักครู่พี่น้อง วันที่29 เมษายน 65ครับ กำหนดคลอด8 กุมภาพันธ์นะครับ66นะครับ อีก วันที่29 เดือนนี้ก็ครบ5 เดือน
ครับ
ประกันทองนะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
75,000พี่น้องได้อ้วนได้สีครับหนังหนาพี่น้องได้สด หัวสาวทองแหลกคลิปหูดำจมูกที่ดำบ่สีกบ่แหวงครับพี่น้องครับ กำหนดคลอดเพิ่งกับเดือนกุมภาเด้อพี่น้องเด้อนะครับสาวทองแหลกมีใบมีหลอดนะครับบ่าวนัทตรวจทองให้เรียบร้อยประกันทองประกันค่าทกค่าถอน15 มื้อเนาะ
ครับ
อ้วนพี่น้องงัวตัวนี้นะครับอ้วนเนื้อหนังดี เพศดำนะครับพ่วงหางดำ นมสีเต่านะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับโคนหางใหญ่พี่น้อง นมสีเต่านมบวมแล้วนะครับ พ่วงหางสีดำ ลำโตยาวหนังหนา งามนะครับพี่น้องตัวแรก75,000นะครับต่อรองได้ นะครับตัวที่2เพิ่งก็เปิด65ให้จังเบิ่งกันทุกท่านท้องไก่คลอดแล้วนะครับ นี่เบิ่งส่วนท้ายเพิ่นก่อนพี่น้อง สาวท้องแรก อ้วนนะครับประกันค่าทุกค่าถอน15 วัน นะครับขีบหูดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แหว่งนะครับขวัญจับอยู่หมองนังครับตอนออกใหญ่พี่น้อง เนื้อหนังดีอ้วนเด้อพี่น้องตัวนี้เหมาะสำหรับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ บรรยากาศเช้าๆเด้อพี่น้องนะครับแดดอาจจะมันออกนะครับ ถ่ายงัวให้บ่าวนัทพี่จาก็จะไปธุระนะครับ ไปบวชนะพี่น้องไปบวชมือนึงนะครับ เอา 75,000ครับพี่น้องครับสนใจโทรมาหาบ่าวนัทครับต่อรองได้พี่น้องส่งฟรีกะ100 กิโลเนาะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
100 กิโลก็ไปคือเก่าละ <laughs> เอาพี่น้องท้ายสูง140ครับพี่น้องเพิ่นในหนาเด้อในหนาได้อ้วนนะครับสีดีนะครับ เครื่องดำ งัวสาวทองแหลกเป็นตัวแรกครับพี่น้องนี่มาแบ่งปันพี่น้องมือนี้นะครับ อุ่นตัวที่สองแห่งตันจูรูพี่น้องท้องสีออกแล้วตัวนั้น นะครับ สนใจก็โทรมาหาบ่าวนัทมาต่อรองราคาเอาพี่น้องประกันตำหนินะครับ ขอเท่ากีบเล็บมุ้ยตำหนิเอียง อ้วนแห้งนะครับ อนาคตความใหญ่กับสีใหญ่กันอีกเนาะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
เพราะตอนนี้เพิ่งแค่เป็นแม่สาวพี่น้องนะครับวัยกับประมาณ2 ปีเนี้ย2 ปี2 ปีนิดๆตัวนี้ นะครับ จังหน่อยลูก2ลูก3ไปกะ ความอ้วนความสูงก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เป็นแม่สาว ตะนอกพี่น้องใหญ่นะครับงามสด จมูกสีดำปสีโอแบงคลิปหูดำ นี่ครับขีบเล็บปอทองงามสด หนังหนาอ่างลึกดีนะครับเหมาะสำหรับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ นะครับพี่น้อง ที่สำคัญประกันทองแล้ว75,000ตรวจทองเรียบร้อยนะบ่าวนัท
ครับ
เดี๋ยวคลิปตรวจทองบ่าวนัทก็จะส่งให้พี่น้องครับท่านใดซื้อง่วงกับบ่าวนัทนะครับ นมเพิ่นกะสีเต่าบ่มีติง อ่ะนมกระบวมนะ แข้งขาใหญ่อ้วนครับตัวแรก75,000กับเสานี่กับบ่าวนัทงามคือเก่า สนใจฟ้าวโทรพี่น้องเอ้ยราคาห้องก็ซื้อดอกโทรมาต่อเอา นะครับ ต่อไปเบิ่งตัวที่2นะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
ตัวที่2ครับพี่น้องบัดนี้ครับ ต่อไปครับตัวที่2ครับพี่น้องนะครับเป็นงัวสาวทองแรกครับทองกับ KF68 ครับสีเข่า9 เดือนแล้วตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไป65,000ครับ
65,000ครับพี่น้องน่าสนใจแห้งนะทองแก่แล้วสาวทองแรกนะครับเนาะ
ครับ
เป็นงัวประมาณลูกผสมครับพี่น้องท้ายสูงเลยบ่าวนัท
140ครับ
140บวกลบนะครับพี่น้อง ทองกับ KF68 นะครับมีใบมีหลอดด้วยพี่น้อง วันที่ผสม วันที่3 มกราคม 65ครับกำหนดคลอด16 ตุลานะครับพี่น้อง เดือนหน้าตัวนี้ นะครับใกล้คลอดแล้วพี่น้องอีกเดือนเดียวนะครับ16 ตุลา65ครับ มีใบมีหลอดตัวทองเรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับ
โอ้หนาดีพี่น้องนั่งนะ นี่พี่น้องหูความนิสัยดีนะครับ65,000ครับบ่าวนัทห้องไว้ต่อรองได้นะครับประกันทองนะครับเนาะ
ครับ
เป็นงวดตัวที่2บามันลูกผสมครับหนังหนาอ่างลึกดีงวดตัวนี้ นี่ครับหน้าโหนกงามจมูกเพิ่นสีดำ นะครับ บ่ฉีกบ่แหวงนะครับตามภาพ หน้าขาติดโบสนะครับเอา นะพี่น้องอ้วน ตัวที่สอง65ประกันค่าทุกค่าทอน15 มื้อนะบ้านนั้นนะ
ครับ
บรรยากาศเศร้าๆพี่น้องนะครับ บรรยากาศเศร้าๆเพศดำแดงนะครับ เบื้องหลังแฟนเอิดเติด พูนตัวหุ่นแห้งงามโอ้ยตัวหุ่นแห้งหนาเติบเลยตัวแรกมายืนนิ่งเถอะล่ะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยนะครับนี่เด้อพวงหางดำนมบวมแล้วครับหัวสาวท้องแรกสังเกตง่ายแห้งพี่น้อง นมบวมแล้วสีเขาสีคลอดแล้วเดือนหน้า วันที่16 ตุลาเดือนนี้เดือนกันยาแม่นบ่กันยาตุลาเดือนหน้าตัวนี้
ครับ
เอาอีกเดือนบ่ถึงเดือนพี่น้องนะครับ สนใจฝ้าวโทรมาเลย65หัวสาวท้องแรกได้น้าได้อ้วนนะครับที่สำคัญประกันทองพร้อมที่ไซก็ดีเนาะ
ครับ
ขวัญจับอยู่หมองนั่งครับ หยิบเล็บนะครับขอเท่า น้ำลางนะครับนุ่มสีเต่านะครับ
มีติ่งน้อยหนึ่งนะครับ
มีติงบ่
นี่นี่นี่
อ๋อติงฟังสายหน่อยนึง
นี่
อ๋อนิดเดียวโอ้ซ้ำ
เมียน
ขี่แมงวัน <laughs> บ่ใหญ่เนาะซ้ำตัวเหลืองหน่อยๆอะไรใหญ่ๆครับอ้วนพี่น้องงวดเลย65งัวสาวทองแรก
ครับ
นะครับสนใจกระโทรมาหาบ่าวนัทเป็นงัวตัวที่2นะครับ นี่พี่น้อง ถ่ายสูง140นะครับแต่ว่าเพิ่นได้ความอ้วน งัวอ้วนๆหนาๆนะครับ หนาทั้งสองตัวพี่น้องนะครับตัวแรกก็ได้สีเนาะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
ความอ้วนใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวแรกได้สี นะครับเอาตัวนี้ได้ทองแก่ ได้เชื่อง ทั้งสองตัวแหละนะครับงัวสาว ตัวนี้ก็โอ้ยพี่น้องอ่าง เหมาะสำหรับเอาไปเป็น แม่พันธุ์ในคอก นี่พี่น้องเพื่อนได้สดในสี ในเครื่องนะครับพี่น้อง ท้องสีเข่า5 เดือนตัวนี้ งามบ่พี่น้องเอ้ยนะครับ ตัวนี้75,000เนาะ
ครับ
หัวสาวทองแรกครับทองเขาเจ้าลิโก้สีเข่าลิโก้สีเข่า5 เดือนพี่น้องตัวนี้75,000ผู้ใดจอสวานเนาะนะ <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดงานนะพี่น้องอยู่ข้างเทศบาลนะครับ ประกันค่าถกค่าถอนส่งสุดส่งจมพี่น้องค่าถกค่าถอนบานัดประกันให้15 มื้อนะครับ นี่ตัวที่2กะ65,000สาวทองแหลก ทองกับเคฟ68นะครับพอพันดีพร้อม เดือนหน้าคลอดนะครับ นี่มือนี้ก็มีฝากพี่น้อง2โตเนาะบาวนัท
ครับ
มาเทือ2โตเที่ยวก้อนกับ2เบิดแล้วเพิ่นว่า
ครับ
<laughs> บ่าวนัทนะครับมาจากบ้านนาแตตำบลนาแตอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมกับไลน์กับบอกมาไหมไลน์
063ครับ034 0590ครับ
เบอร์ไลน์เด้อพี่น้องนะครับสนใจก็โทรมาหาบ่าวนัทครับพี่น้องนะครับบ่ต้องเกรงใจเลยโทรมาต่อโหลดนะครับเบาง่ายนะครับ เนื้อหนังดีอ้วนทั้งสองโตนะครับ
ครับ
ประกันทองทั้งสอง บั้นท้ายนี่พี่น้อง <laughs> บ่าวนัทเนาะ
ครับ
ตันจูรูได้พี่น้อง อ้วนนะครับงัวอ้วนเลี้ยงไง ออกลูกมากกับปลาจอยนะครับเอาสองตัวครับพี่น้องตัวแรกได้สีครับ75,000นะครับตัวที่สอง65,000สนใจมักตัวใดแบบใดพี่น้องเลือกเอานะครับโทรมาต่อเอาครับบ่าวนัทนะครับ มาถ่ายงัวอยู่ในตลาดงัว อำเภอปทุมราชครับจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องมีมาฝากมาตอนพี่น้อง2ตัวกับเสานี่ครับ สนใจตัวใดโทรหาบ่าวนัทเด้อพี่น้องนะครับเบิ้งงัวตัวจริงกับอยู่บ้านนาแต้ตำบลนาแต้ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับบ่าวนัทขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ